สวัสดีครับ สาระดีที่ไร่มาตังคะ เพื่อนๆครับมีบางคนเขาบอกว่า ทุเรียนเล็ก เมื่อทิ้งใบแล้วแตกยอดออกมาใหม่ ทิ้งใบหมดนะครับ ต้นทุเรียนต้นนั้น กำลังจะตาย ทุเรียนของผมต้นนี้ หลังจากที่ ผ่านหนาว นะครับ เกิดการทิ้งทิ้งใบ ใบไหม้ทิ้งใบทิ้งใบเดิมนะครับ เกือบหมดทั้งต้น แล้วแตกยอดออกมาใหม่ ก็ยังเจริญเติบโตได้ครับ ทีนี้ผมกำลังจะพูดถึงว่า ทำไม ทุเรียนเล็กทิ้งใบแล้วแตกยอดออกมาใหม่ บางต้น ตาย บางต้น ก็ยังเจริญเติบโตต่อไปได้ครับ ไม่ใช่ว่าทั้งหมดที่ทิ้งใบแล้วแตกยอดออกมา จะตายนะครับ เมื่อเราเข้าใจพื้นฐานของการสะสมอาหารของต้นต้นไม้นะครับ อย่าง ถ้า ทุเรียนใบแก่เนี่ย เมื่อได้รับแสงก็จะสังเคราะห์ เป็น แป้งและน้ำตาลนะครับ เมื่อสังเคราะห์แป้งและน้ำตาลแล้วก็ลำเลียงไปที่ สะสมไปที่ กิ่งนะครับลำต้น ไปเลี้ยงรากนะครับ แต่ว่า เมื่อใดที่ทุเรียนทิ้งใบ หมด ก็เท่ากับว่า ไม่มีแหล่งสร้างอาหารให้กับลำต้นนะครับ สร้างแป้งและน้ำตาล ทุเรียนจะแตกยอดออกมาใหม่ เพื่อจะสร้างผู้สร้างอาหาร ให้กับลำต้นนะครับ แต่ว่าถ้าต้นทุเรียนเล็กของเราไม่มีอาหารสะสมในกิ่ง นะครับ หรือมีน้อย ต้นก็จะ ใช้พลังงานจากกิ่งนะครับ ใช้อาหารที่สะสมในกิ่ง มาเพื่อสร้างยอด เมื่อทุเรียน ดึงอาหารจากลำต้นมาหมด เพื่อจะสร้างยอด ก็เท่ากับว่าต้นทุเรียนของเรา ไม่มีอาหารสะสมในลำต้นนะครับ นั่นจะทำให้ ระบบรากซึ่งขาด พลังงาน ไปเลี้ยง ก็จะชะงัก และใบที่แตกออกมาใหม่ก็ยังไม่พร้อมที่จะทำงานสังเคราะห์แสง สุดท้ายต้นทุเรียนไม่มีอาหารสะสม นั่นแหละครับ จึงเป็นเหตุผลที่บางคนบอกว่าทุเรียนทิ้งใบแล้วแตกยอดมาใหม่เนี่ย กำลังจะตาย ดังนั้นวิธีแก้นะครับ ต้นทุเรียนเล็กเราควรที่จะ พ่นโปรตีน น้ำตาลทางด่วนนะครับ ช่วยพยุงก่อนในช่วงแรกๆครับแล้วก็ใบที่แตกออกมาใหม่ เราต้องทำให้ ใบ แก่ให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อจะได้ สร้างแหล่งอาหารให้กับลำต้น โดยการ พ่นจุลธาตุ แมกนีเซียม สังกะสีเหล็ก นะครับ จุลธาตุเหล่านี้ก็จะทำให้ใบทุเรียนของเรา สร้างคลอโรฟิลล์ได้เร็ว สามารถที่จะปรุงอาหารไปเลี้ยงลำต้น ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่ง ที่บางคนปลูกแล้วทำไมต้นทุเรียนไม่โตสักที และ พอแทงยอดออกมาแล้ว ตายนะครับ เมื่อระบบรากของเรายังไม่เซ็ตตัวดี นะครับ มีส่วนที่จะดึงอาหารขึ้นไปเลี้ยงลำต้นน้อยนะครับและใบยัง ยังไม่มียังร่วงนะครับ อาจจะทำให้ต้นทุเรียนของเราตายได้ ตรงนี้ก็เป็น สาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ต้นทุเรียนเล็กของเราตาย เราต้องเข้าใจระบบพื้นฐานการสร้างอาหารการเลี้ยงลำต้น นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ